สวัสดีครับ ทักทายเอื้อยอ้ายทุกผู้ทุกคนนะครับ พี่น้องป้องปายนะครับ คลิปนี้พาทุกคนมาเบิง มาเบิงมาเห็นความเสียดายนะครับ ย่างเลาะมามาเห็น พู้นนะครับ โอ้ย เห็ดเผาะพี่น้องเฒ่าเบิด พี้ เห็นบ่พี้ พี้ พี้ แม่นเบิดพี่น้องนี่ แม่นเบิดนี่ นี่พู้นล่ะ ให้ข้อยเก็บเนี่ยเถาะ นี่ นี่เห็นบ่เนี่ย นี่ สิข้อยจั่งใดนี่ นี่ เบิ่งเอาพี่น้อง ข้อยสิเก็บเด้อ นี่เห็นบ่ เจ้าสิมาให้ข้อยออนซอนบ่ ข้อยสิเก็บกองไว้เด้อ นี่ เบิ่งเอาเด้อบัดพี่น้อง เบิ่งเอา เบิ่งเอาเด้อครับเด้อ ว่ามันสุดยอดส่ำใด ให้เบิ่งสดๆ นี่แหละนี่ บ่ได้ตัดต่อดอก พู้นล่ะ พู้นน่ะพี่น้อง เอ้ย พู้นน่ะ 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 เบิ่งเด้อ บาดนี้พู้นล่ะ พี่น้อง สิว่าข้อยจั่งใดเนาะ สิว่าข้อยออนซอนจั่งใด เบิ่งแหน่ อืม <laughs> เสมากระดายติ พู้นล่ะ เบิ่งเอา พู้นล่ะ พู้นล่ะ พู้นน่ะ อื้อ เนี่ยแม่นเบิดเนาะ นี่แม่นเบิด แม่นเบิด พู้นนะครับ นี่ให้เก็บมากองไว้นะครับ ผู้ใดได้มาเอาเด้อครับ นี่ล่ะอยู่กันได้หน้านะครับ ผู้ใดได้มาเอาครับ ผมเก็บกองไว้นี่ล่ะ หลายพะโล อันนี้แค่มองนี้มองเดียวได้ครับนี่โฮมจิกนี่ครับ โอเคครับ เจอกันใหม่ครับ